ตั๋วเครื่องบินไปเที่ยวญี่ปุ่น มีทั้งหมด สาม คลาส ทีมงานจะได้ตั๋วใบไหน อยู่ที่ดวงล้วนๆ จะมี First Class หนึ่งใบ Business หนึ่งใบ แล้วก็ Economy เกลือสุด สาม ใบ และใช่ครับ ระดับ ซี อี โอ ก็จะลงมาสุ่มกาชาหมุนวงล้อกับเขาด้วย
ซี อี โอ ซี อี โอ ที่แน่นอน Economy
อยู่ที่ดวงไอ้น้อง พี่เก็บดวงเปิดกาชาเพื่อวันนี้โดยเฉพาะ ใครเปิดคนแรก
กู
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เปิด
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว eco eco eco
eco
เฮ้ย
เขาโกงที่เขาจับ
เฮ้ย
จะไปลองมันหยุด
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับต้องรอหยุดหมุนใหม่หมุนใหม่โอ้ไม่ครับหมุนใหม่
eco
eco eco เอา eco ไปกูใบหนึ่ง
eco ออกอะแล้วมีสิทธิ์ตรงเลยนะ
ใช่ใช่ผมว่าเปิดก่อนเสียเปรียบ
eco ออกกูหมุนต่อเลย eco
อย่าโดนอย่าโดนอย่าโดน
อย่าโดนนะครับอย่าโดนนะครับ
เออ
อุ้ยอุ้ย
มาอยู่นี่มาอยู่นี่
ไป
ชิบหาย
โ
ไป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 โอ้ยเหยาหมิงเซ็นจอง business ได้เลยครับ
โอ้ยไม่กลัว
ไม่ได้เปิดเขาอะไรอันนี้อันนี้ครั้งแรกเหมือนกันครั้งแรกเหมือนกันเว้ย
แสดงว่าโอกาสได้ first มันเยอะไอ้มันน้อย
ยาวแล้ว
โอ้
ไอ้ยกูอยากได้ business เมื่อกี้กูเล็งไว้อะ
เสียดายเสียดาย first นะเนี่ย
ยังมี first class อยู่มี first class อยู่
แต่ไม่รู้อะแต่กูไม่หมุนอ่านต่อไป
กูไปเลยละกัน ซี อี โอ first class
ไม่มี
first class
eco
ไอ้นี่เอาจัง
eco eco
eco eco eco eco
ระดับ ซี อี โอ ระดับ ซี อี โอ
กูอยากเห็นกายหงิดนั่ง eco
ระดับ ซี อี โอ
อยากเห็นกายหงิดนั่ง eco
ไอ้ยังระดับ ซี อี โอ
กูจะกด
มาแล้ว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 
อย่าโดนอย่าโดนอย่าโดน
ไม่โดนครับไม่โดนครับ
eco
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 หยุดหยุดโอ้ไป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 
หยุด
ไปไปไป ซี อี โอ ก็จะลงมาสุ่มกาชาหมุนวงล้อกับเขาด้วยนี่ดวงไอ้น้องพี่เก็บดวงเปิดกาชาเพื่อวันนี้โดยเฉพาะ ไปไปไปหยุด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  ซี อี โอ ก็จะลงมาสุ่มกาชาหมุนวงล้อกับเขาด้วย
กูอยากเห็นกายหงิดนั่ง eco
ไอ้พี่กันพี่กันเสร็จแล้ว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 
ใจเย็นติดคนน้องพี่ค่ะ
ชิบหายแล้ว
เสียตังค์ได้ economy
โอ้ยราชาเกลือราช เกลือเว้ย
รีบเลยน้อง
เฮ้ย
ราชาเกลือเว้ย
หนึ่งในสาม
ไอ้เชี่ยตอนนี้ first class หนึ่งในสาม
ได้ซ้ำมาให้ได้ซ้ำอ่ะ
ใครได้สามหมุนใหม่ครับ กูแตก
จากการคำนวณไปก่อนเลยจ้าต่อไปจับเอง
ช้อยออกไปแล้ว economy
จ้าพี่หมุนได้ไหมจ้าพี่หมุนได้ไหม
จะตามผมเลยผมผมเอาเองผมเอาเอง
เอาจบแล้วแจ๊ส
First class
eco
เฮ้ยอะไรอย่าโดน
Economy
เปิด
ไอ้แจ๊สอะไร
เปิด
ไอ้แจ๊ส first หรอหนึ่งในสามนะเว้ย
มันต้องเปิด
หมุนนานด้วย
eco ชัวร์ eco ชัวร์ตรงนี้
แล้ว first class แอร์สวยด้วย
ไป
เฮ้ยเฮ้ย
เปิด
เฮ้ย
หยุดหยุดหยุด
หยุด เฮ้ย
มึงเต้น
มันมันคนละช่องกันหมดเลยดูดิ
ไม่ซ้ำเลยนะ เอาว่ะพี่กันหรือว่าแจ๊บหนึ่งในสองไอ้
ของคุณเจ้าของเจ้าของกัน
กูขอได้ไหม
ไปได้ครับ
เอาละครับค่าเท่ากันนะครับ ใครอยากลิขิตชะตาตัวเอง
เฮ้ยจับมีสิทธิ์ได้
ห้าสิบห้าสิบห้าสิบ
จับมีสิทธิ์ได้
พูดกับป้องพูดกับป้อง
คุณกระป๋องคุณกระป๋องคุณกระป๋อง
คุณกับป้อง
First class
ไอ้เหี้ยตื่นเต้นว่ะ
First class
คุณกับป้อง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 
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
แด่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 
เฮ้ย
เฮ้ยตื่นเต้นว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปไปแล้วไปแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
เฮ้ย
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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปมาดิ
มันเกิดอะไรขึ้น
ไปไปนั่งรถมาว่ะ
ไอ้โยนมา
โอกาสหนึ่งในสองไอ้เหี้ย ไม่ลงช่องซ้ำเลย
ช่อง
สัมภาษณ์หน่อยครับ คุณเคยนั่ง first class ไหมครับ
ไม่เคยเลย
Business ครับผม
ไม่เคย
ไม่ข้ามไป first class เลยกูก็ไม่เคยนั่ง first class เหมือนกันครับผม
ไอ้เหี้ยข้าวหัวไอ้มันข้าวหัวพี่โอ้ย
ยินดีด้วยพี่กันเย้
มึงด้วยกูพี่ eco สามคน
ไอ้พวกที่รอพี่หุ่นกระป๋องอะก็ดูไว้นะน้อง
เซ็งเลยอันนี้ โอ ซี นะครับ เจอกันครับผมกูคาดหวังบิวส่วนอย่างต่ำผมได้ eco แชร์
ไป เอาตั๋วไปแลก
เฮ้ยแป๊บนึงลืมเซ็นชื่อ
ผมต้องเซ็นไล่
ไอ้เหี้ยแจ๊แม่งดวงเอาจัดเลยว่ะ ตอนนี้เกิดเหตุ ไม่คาดคิดขึ้นครับคุณผู้ชม ทีมงานจองตั๋วผิดครับ จองให้ผมเป็น First Class และไอ้แจ๊บเป็น Economy ดีใจเกอร์
เสียดาย
ดีใจเกอร์
ตาดีใจ
อันนี้เราต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าครับ ก็จะมีให้แจ๊บเลือกครับว่า ขากลับก็คงไม่ทันแล้วเพราะจองมาแล้วเหมือนกัน เป็นทริปหน้าเป็น First Class หรือว่ารับ Pocket Money แสนเยน แต่แสนเยนก็เทียบกับราคา First Class ก็คือต่างกันเยอะอยู่
ก็คือถ้าคลิปคลิปหน้านี่คือ
ใช่ค่าเสียโอกาส แสนเยนเป็น Pocket Money เที่ยวในครั้งนี้ เพิ่งมารู้หน้างานนะ แล้วเราก็ลองขอเขาแล้วแต่ว่ามันไม่ได้ครับ มันเป็นเรื่องของความปลอดภัย ผมก็เตรียมหมอนรองคอที่โคตรแพงพันกว่าบาท เพื่อที่จะนอน eco แล้วฮะ อันนี้กูแถมให้มึงก่อนเลยสรุปตัดสินใจว่า
เอา Pocket Money
ชัวร์นะ
ชัวร์
โอเค แสนเยน
ถึงจะน่าเสียดายแต่ First Class มันก็เป็นแค่ความสุขชั่วครู่นะครับเดี๋ยวผมจะเอา Pocket Money ไปซื้อของที่อยากได้แล้วกันเอ้าน้องไม่ได้กันเนาะที่ให้สักพันเยนไหมซื้อหุ่นกระป๋องนะ
ผมผมผมไปนั่ง eco นะแล้วของเงินมั่ง
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ผมได้นั่ง First Class ครั้งแรกแบบงงๆ แบบไม่ได้ตั้งใจเลย เหตุการณ์นี้ไม่เกิดผมก็ผมก็ไม่เฉยๆกับ First Class อะคือ business มันก็มันก็เฟียวละ มันก็สบายละบ๊ายบาย นี่ผมกับเหยาต้องเข้าตรงนี้ เราต้องจากกันตรงนี้แล้วเจอกันญี่ปุ่นครับ ลาก่อนแจ๊บ <laughs> กลายเป็นดูโอ
กลายเป็นสองตัวบาท
กายเหยาเลยว่ะไอ้เหี้ย
อ่าสองตัวบาท
ผมพยายามแล้วจริงๆทุกคนในการขอเขาแต่เข้าใจฮะมันเป็นกฎแต่เว้ยของมึงน่าจะข้างหลัง ลาก่อนแล้วเจอกัน
แต่ผมนี่โชคดีมากครับได้ Business ก็สบายเหมือนกันนะเนี่ย Business First Class จะเป็นยังไงว่า
อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันนะทุกคนที่นั่ง First Class กว้างมาก กว้างกว่า Business แบบประมาณเท่านึง ของ Business มันจะเป็นแนวยาว อันนี้มันจะเป็นแบบทั้งยาวทั้งกว้าง ยืดขาได้เลย มีแชมเปญด้วยครับ ก็มีผ้าปิดตาให้ มีหูฟัง แล้วก็มีเมนูอาหารที่สามารถสั่งได้
และนี่ก็คือชั้น Economy ครับที่ผมโดนในประเทศมา
เป็นไงอ่ะ ป่านนี้เขานั่งจิบแชมเปญแล้วมั้ง
ใช่ไหม
ว่า
ป่านนี้นี่แบบน่าจะเอนหลังสบายแล้วอ่ะดูจับดิ
กูก็เอง โอ้แม่งโดนเบียดหน้าเบียดหลังอีแซนด์วิช
เออจริง
ฝั่งนู้นเขาแม่งนั่งหุบไว้
ดีนะที่กายหงิดให้อันนี้มาลองคอเนี่ยแบบนอนสบายอยู่ แต่ก็ไม่สบายเท่า First Class อะ
First class แม่งเป็นยังไงวะตอนเนี้ยอยากรู้วะ
ถ้าในสถานการณ์ปกติผมไม่มีทางนั่ง First Class มันเปลืองเงินทุกคน แต่พอมันเป็นแบบคอนเทนต์เป็นเกม หมุนวงล้อ ผมเลยโอเค แล้วผมก็happy ที่จะไปอยู่ eco แต่พอปัญหามันเกิด fail นิดนึง อยากให้แจ๊บอยู่ตรงนี้มากกว่า เพราะสำหรับผมผมเฉยๆอยู่แล้ว First Class แต่เมื่อเรามาอยู่ตรงนี้แล้วเราจะรีวิวเต็มที่ First Class มี Wi-Fi ฟรี ขอโทษนะแจ๊บแต่พี่หายเศร้าแล้วว่ะพี่หาย fail ด้วย คือแจ๊บมันพูดถูกเว้ย หลับตาตื่นมามันก็ถึงแล้ว มันเป็นแค่ความสบายชั่วครู่ แต่แม่งมี Wi-Fi โคตรดี เชื่อมเลย ผมเพิ่งรู้เลยว่า First Class มี Wi-Fi ผมนั่งเครื่องมาผมไม่เคยเจอ Wi-Fi เลยทุกคน เฮ้ย เอ้า พื้นที่ที่คุณอยู่ยังไม่เปิดให้บริการ เสียดายเล่นเกมไม่ได้แชท คือเราไม่ได้อยู่ไทยไงตอนเนี้ย <laughs> เลยเล่นไม่ได้ เราอยู่บนฟ้า แต่คุยไลน์ตอบ ไอ จี ได้ปกติเลยทุกคน โอเค โคตรเจ๋ง
นี่ก็เป็นการนั่ง business ครั้งแรกของผมนะครับ ครั้งแรกเลย ถ้ามีโอกาสขึ้นเครื่องปกติผมก็นั่งแต่ eco อะแต่อันนี้นั่งฟรีด้วย โคตรคุ้ม เขาให้ผ้าห่มกับหมอนมาด้วย สบาย
ใครจะว่ายังไงผมไม่รู้นะ แต่เอาตรงๆนะ ไม่โอเค แบบไม่โอเคอย่างแรงเลย
นี่ จากต้องนั่ง First Class มานั่ง Economy
ไม่ใช่ไม่ใช่ คืออันเนี้ยทุเรศเกินมันไม่ใช่การแบบแบ่งขาอันนี้คือการแบบแบ่งชนชั้นแบบน่าเกลียด คือ First Class กับ Business Class แม่งได้ใช้ชีวิตเป็นคนปกติ แต่เราแม่งต้องทำตัวเป็นหนอน เราต้องทำตัวเป็นสัตว์อ่ะ พี่ดูดิสำหรับ economy อ่ะ เราต้องคลานไปโดดลงจากเครื่องบินอ่ะ เราต้องคลานไปโดดลงจากเครื่องบินอ่ะ
มัน มันใช่ไหมแชท
First Class เขานี่ก็คือเดินลงปกติเดินลงเครื่องบินแล้วต้องกระโดดลง
น่าจะบิดน่าจะบิดลงอ่ะ
ต้องคลานไปกระโดดลง อันนี้ไม่โอเค
มาแล้วครับผม Appetizers ชิมให้เลย หืมแตงโมกับชีสเกินกว่าที่ผมจะเข้าถึง นี่ First Class เขาแดกกันเงี้ยวะ นี่อะไรอ่ะ ทูน่ากับดึงๆเป็นขนมปังกับทูน่าทุกคน อันนี้ขนมปังมีผักแล้วก็มีแฮมอยู่ข้างบน หืมอันนี้อร่อยเค็มปัด อันสุดท้ายครับ เป็นชีสหมดเลยอ่ะ และเป็นชีสที่แบบแตกต่างกันกลิ่น ตีเต็มจมูกเลยทุกคน หมูสะเต๊ะ first class คือถ้าเทียบกับหมูสะเต๊ะแถวบ้านอ่ะ มันจะมีแบบความล้ำลึกมากกว่า แต่ถ้าเรื่องจริงถ้าผมได้ทานจานนี้กับ หมูสะเต๊ะที่ปิ้งๆแถวบ้านอ่ะ ผมเลือกแถวบ้าน อร่อยกว่า คอไม่ถึง แต่อร่อยแต่อร่อย แต่แค่คอไม่ถึง อันนี้แค่ appetizer นะครับของ First Class เสียดายว่ะทุกคน คือคิดว่าแบบถ้าเป็นในแจ๊บเนี่ย โคตรฮาตัดต่อแบบนอนมาร์กหน้าด้วยสกินแคร์ของคุณผู้ชาย แล้วตัดภาพไปที่ของ ไอ จี อาร์ ที่การลำบากกับ Economy โคตรฮาเสียดายมากทุกคน ไม่ผมหาย fail แล้ว พอแม่งมี Wi-Fi โคตรแย่เลยกู ขออนุญาตเสพสุขกับ First Class ที่ได้มาโดยไม่ได้ตั้งใจละแก ผมอุตส่าห์โหลดหนังโหลดเพลงมาฟังบนเครื่อง ไม่จำเป็นละวันนี้พี่มี Wi-Fi
ของผมจะสั่งเป็นออมเล็ตนะครับ จะมีผลไม้แถมมาด้วย แล้วก็มีขนมปังกับโยเกิร์ต เห็นว่ามีสาเกก็เลยสั่งสาเกมาด้วย ขอซดแบบสดชื่นเลยละกัน
เมื่อกี้พี่ลูกเรือเขาเดินมาบอกว่าเชฟของเขากำลังเตรียมอาหารให้เราทานอยู่ ไม่ได้ทานสดๆแสดงว่าเชฟ
แล้วเหรอ
หิวข้าวแล้วอะ
มาแล้วเหรอ
เมื่อไหร่จะมีอะ พี่กายพี่เพชรกินอิ่มแล้วมั้ง
น่าจะแบบ
ของกูยังไม่มาถามเมนูเลย จิ้มขนมปังจิ้มเนยกินแล้วอะ เผื่อกินไวน์อยู่ด้วย
น่าจะกิน จิบไวน์กินของหวาน
ผมว่ากินแซลมอนอะ
อุ้ยน่าจะดีกว่า
ผมกินแซลมอนแล้วตอนนี้
มาแล้วครับอาหาร First Class ที่เชฟเตรียมให้ อันนี้เขาอธิบายเป็นภาษาอังกฤษนะ ถ้าแปลผิดขออภัย นี่ อันนี้เขาบอกว่าเป็น white radish น่าจะเป็นหัวไชเท้าขาวนะครับทุกคน แต่ไม่เห็นจะเป็นสีขาวเลย steamed egg กับ soy sauce น่าจะไข่ตุ๋นโชยุมั้ง อันนี้เป็นไข่ปลานะครับทุกคน มิโซะซุป เครื่องเคียง ปลาเนื้อขาว และกุ้งกับฟักทองแกะสลัก และข้าวสวย ขออนุญาตชิม มิโซะซุปก็ทั่วไปฮะ อาหารเขาจะมีให้เลือกสองแบบนะ แบบ Western กับ Japanese เราเลือกมาญี่ปุ่นนะครับ อืม กรุบมาก ไข่ปลา อุ้ย กรุบมากทุกคน White radish มา หัวไชเท้าที่มีซอสจริงๆด้วย กัดแล้ว กระจายทุกคน อร่อยจัง อันนี้อร่อยมาก
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วมาดูดีกว่าจะได้กินอะไร
เรา หิวไม่ไหว ได้กินอะไรอะเนี่ย ข้าว
ข้าวกับไก่ทอดสองชิ้น กูอยากเห็นข้าวพี่กายกับพี่เพชรว่ะเฮีย
ดีเชฟ very good.
อร่อยไหม
เฮ้ยอร่อยว่ะบะหมี่อันอร่อย บะหมี่อันอร่อยว่ะพี่จ๊บ ได้อยู่วันเนี้ยวันนี้ได้อยู่ ผมว่าของเราแม่งต้องอร่อยกว่าของพี่กายแน่เลยว่ะ
ของหวานมาเสิร์ฟพร้อมชาร้อน ขออนุญาตจิบชา ร้อน ไม่รู้คืออะไรอ่ะ อร่อยจัง แก้วมังกรแบบจิโก
ของหวานมาแล้วว่ะพี่จ๊บ
ของของหวาน ของหวานเหรอ อันนี้เรียกว่าของหวานเหรอ
ของหวาน
ของหวาน
<laughs> ของหวาน กินเสร็จก็นอนอิ่มสบายเลยละกันครับ ได้นั่ง business ก็ได้มีแบบ เป็นความส่วนตัวเพิ่มได้นอนเออะแบบ เหยียดแข้งเหยียดขาแบบพอดีได้นอนสบายสบาย
แล้ว มีหมอน มีผ้าห่ม มีผ้าปูด้วยเขามาปูผ้าให้ผมทุกคนนี่ คิดถึงทีมงานเลย ไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรกันอยู่บ้าง นอนแล้วทุกคน เจอกันตอนเช้า อ๋อเขาปิดไฟให้ด้วย เขาเดินมาถามอยู่ว่าแบบปิดไฟไหมคะ ก็เลยบอกว่า turn off ได้เลยครับ นอนแล้วฝันดีครับทุกคน
หลับ เสร็จเจอ ถึงแล้วครับ
ตรวจรับสิ่งของของท่านให้เรียบร้อยอีกครั้ง
ในที่สุด เวลาแห่งความทุกข์ทรมานไปหมดแล้ว
ขณะนี้ท่านสามารถเปิดอุปกรณ์สื่อสารได้
เราจะไปสนุกกันแล้วครับ
ถึงแล้วครับสำหรับผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าต่างอะไรกับ Business Class เท่าไหร่อ๋อต่างต่าง Wi-Fi Wi-Fi ต่างตรง Wi-Fi ฟรีนี่แหละครับ เดี๋ยวเราไปรอเจอเพื่อนๆข้างล่างกัน ของเราอยู่ใกล้ตรงทางลงเลย นี่
Thank you very much today.
Thank you.
Look at you the um, coupon.
Oh, I already have it.
Yep. Uh, oh, thank you so much.
Thank you. ให้นี่มาด้วย บัตรลดราคา Big Camera สิบบวกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นไงบ้างครับ
โคตรสบายกูเหยียดแข้งเหยียดขาสั่งสาเกไปสองแก้วตัวแดงคันเลย
สบาย
กิน
ปวดตูดอ่ะ
สบายตรงไหน
จะกินไก่
สบายชิบหายเลยอ่ะ
กินไก่คาราเกะไปสองชิ้น
สบาย
อ่ะ
ไปถึงญี่ปุ่นแล้วอ้าว
ขอคืนเงิน
อ้าว
เอาคือทำไมอ่ะ
เอาคืนมาอ่ะ
เดี๋ยวก็เห็นไก่เสียค่าตั๋วเยอะเลยว่าจะคืนดีกว่า
เย็ด
แล้วเดี๋ยวยังไงกายก็ต้องเลี้ยงข้าวอีกอยู่ดีก็เลย
ไม่
ไม่
โอ้คนดีเกิน
ถ้าพี่จะคืนจริงเอาไปกิน
เย็ด
ไม่เดี๋ยวกายก็เลี้ยงข้าวอีก
ไม่ไม่ไม่มึงเอากลับมานี่ก่อนไอเวน
อะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรน้องคิดซะว่าเป็นแบบกูซื้อตั๋วมึง อัปเกรดเป็น first class
เยี่ยหุ่นกระป๋องหุ่นกระป๋อง
เชี่ยหุ่นกระป๋องแบบหุ่นกระป๋อง
ก็มึงดวงดีได้ first class อ่ะต้องยอมรับนะ
ก็คือเป็นหุ่นก็คือเป็นหุ่นกระป๋องอยู่ดีแล้วคนที่นั่ง economy นี่มีอะไรเซอร์ไพรส์ไหม
ไม่มีน้องอันนี้มันอยู่ที่ดวงอะแจ๊บมันได้ first class จริงอะให้คิดซะว่าแบบซื้อตั๋วมาเอง
Economy ก็สบายเหมือนกัน
จะจะกูนอนกูนอนอย่างนี้เลย
ก็คิดซะว่าผมซื้อตั๋วทุกคน
สบายเหมือนกันนะเนี่ย economy
นอนอะไรคนข้างหลังไม่งั้นถีบหัวผมแล้ว
กูนอนเองอย่างเงี้ยเองอย่างนี้เลยอ่ะ
โอเคตอนนี้เราก็ถึงญี่ปุ่นแล้วทุกคน
ไม่เอาตีนวาง
เอ
ก็ประมาณนี้ครับกับ First Class Business แล้วก็
ลงไปแล้วนั่งวางไอ้ สัตว์
Eco ครับผมแบ่งกันไปรีวิวสามคลาสครับทุกคน
เย่
ฝากกดไลค์ครับทุกคน
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ